สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็พามาดูรถตัก ที่นากันนะคะ ตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้ทำนาแล้วก็น้ำยังไม่มีนะก็เลย ให้รถตักเนี่ยมาขุดลอกตรงนี้เป็นคูเก่านะคะ ก็คือลอกให้ลึกขึ้นค่ะ เวลาเรา ทำนานะน้ำจะได้ไหลสะดวกนะคะ อันนี้ก็พามาดูรถตักกันชิวๆค่ะ ช่วงนี้ก็แห้งแล้งแบบนี้นะคะ เพราะว่า น้ำยังไม่มีค่ะ ฝนยังไม่ตกนะคะ แล้วก็ยังไม่ใช่ ฤดูการทำนาค่ะ